สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่สองถึงสาวไทยวันนี้มาอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะกำลังจะเดินทางกลับแล้วนะคะ บินตรงลงโคกหนองนาเลย <laughs> ไปคนเดียว เราเล่นนะคะทุกคนตอนนี้ซื้อขนมมากำลังจะไปหาไปเกตนะคะ ทุกคนเดี๋ยวรอก็ รอทุกคนเอ้ยฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะจ๊ะ ของกินโรสันจ้ะ
มาถึงสนามบินก็คือหาของกินแล้วค่ะทุกคนนี่อยู่ลอสันนะคะ ก็ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บนะคะทุกคนแล้วก็ได้ไปหากินข้าวค่ะอยู่ชั้นล่างสุดแถวๆใกล้ประตูแปดนะคะ ที่อีลามากินเนาะก็กินก๋วยเตี๋ยวแล้วกันค่ะจานนี้น่าจะ เจ็ดสิบแปดสิบประมาณนี้ค่ะทุกคนกินแล้วแล้วก็
เกาะช้างเกาะกูดพัทยาหัวหิน
ไปไปกันต่อ อีลาเช็คอินออนไลน์มาเรียบร้อยนะคะทุกคนเคาน์เตอร์ยังบ่เปิดก็เลยปริ้นไว้พัดตรงนี้เลยจ้า
คนเยอะมากจ้า ของ คิดพี่ครีมค่ะทุกคนอยู่ชั้นสี่เกตขาออกนะจ๊ะ
มื้อนั้นอีลาค่อนข้างมาเร็วนะคะ มาก่อนประมาณสี่ห้าชั่วโมงเลยแหละ
จะกลับบ้านแล้วนะคะทางโคกหนองนาคิดถึงแล้วไอ้นะคะกลับบ้านแล้วค่ะ ซื้อขนมไปกินอีกแล้ว แต่ตอนแรกว่าจะซื้อสักเป็นกล่องเลยแต่กลัวอ้วนขึ้นกว่าเดิมก็เลยซื้อตัดใจซื้ออะไรอีกหนึ่งชิ้น ไปซีมือเหินละไปมือน้ำอีลา ทุกคนตอนนี้คือเดี๋ยวจะไปเกตแล้วแล้วแวะกินอีกแล้ว <laughs> กินน้ำเสร็จปุ๊บมากินอันนี้ กินอันนี้อีกนะคะก็คือ กินแบบแต่ละแนวนะคะ เติมความอ้วนเนาะเดี๋ยวสักหน่อยอีลากลับไปเขากินอะไรไทยบรรยากาศให้เบิ่งนะคะกับเมื่อน้ำกันเอาบรรยากาศนะคะประมาณนี้ มาเร็วก็อย่างนี้สินะ ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาแล้วได้เกตเรียบร้อยนะคะ เกตหนึ่งหวังว่าอย่าเปลี่ยนเกตนะ <laughs> ไกลเนาะก็ก็จะผ่านทุกด่านมา ก็ต้องเผื่อเวลาเนาะถ้าเกิดใครเดินทางนะคะ ทุกคนก็คืออีลาแนะนำเอาเป็นว่าให้ทุกคนอะเผื่อเวลา ถ้าไม่ได้สิเดินทางไปเสร็จมาใส่วันนี้อีลามาเร็วอยู่ได้ประมาณอีกสองชั่วโมงสามชั่วโมง <laughs> ถึงจะบินพอดีวันนี้ว่างๆนะคะ ทุกคนค่ะทุกคนถ้าเกิดใครนะคะมาแบบไปเที่ยวชลบุรีแบบหนูเนาะก็คือเรามาแบบตรงมาจากชลบุรีนะคะมารถส่วนตัวเนาะก็คือมาขึ้นทางด่วน หมายเลขเจ็ดนะคะเขาเรียกว่าทางด่วนไหมหรือมอเตอร์เวย์อะไรไม่รู้แหละขึ้นหมายเลขเจ็ดมานะคะ มาตาม map ได้เลย แต่ว่าหนูปักหมุดมาที่เอ่ออาคารผู้โดยสารขาเข้านะคะ ก็จะถึงสุวรรณภูมิเลยขาเข้าหรือขาออกก็ได้ทั้งหมดนะคะ
ไว้ใต้เก้าอี้ด้านหน้า เราจะเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติขอนแก่นค่ะ เที่ยวบินนี้เรามีกัปตัน
ทุกคนตอนนี้ก็ถึงขอนแก่นอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ ก็เจอกันใหม่นะคะทริปหน้าอยากให้ไปเที่ยวไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนเดินทาง ทุกคนไปไหนก็เดินทางสวัสดิ์ด้วยสวัสดิภาพนะคะ